สวัสดีครับ นี่ก็ มาตกปลานะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ใหม่มา ของเล่นใหม่ฮะ เป็นคันจาก Tict นะครับผม ไม่รู้ว่าผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ตัวนี้เป็นคัน 4 ท่อนนะ ยาว6ฟุต2ตัวนี้ก็เป็นคันพกพานะฮะ Tict นะครับผม ก็ เคสคันนี่ถือว่าให้มาดีเลยนะครับ แข็งโป๊กฮะ แข็งมากครับกำไม่แบบขยับเลยฮะ นี่ครับใบประกันครับ ไม่ใช้ครับทิ้ง <laughs> หยอกหยอกครับ ใช้ครับ เผื่อ spare part อะไรที่เสียหรือหักนะฮะ นี่ครับ คัน ลักษณะประมาณนี้ นี่ ในซองเคสอีกทีก็จะมีซองอีกทีนะฮะ ดึงมันออกมาก่อน ตัวคันเป็น4 ท่อนนะ ด้ามเป็นก๊อกนะ reel seat เบอร์ 16 นะ ไกด์มันจะเป็นไทเทเนียมนะ S6 lure weight มันอยู่ประมาณ 3.5 กรัมนะ แล้วก็ Max PE มันอยู่ 0.3 นะฮะ คันหนักประมาณ 58 กรัมนะถือว่าเบาเลยนะฮะ แต่ละชิ้นมันก็จะมี mark ของมันนะฮะว่า จะต่อยังไงให้ตรงนะข้อดีคือมันพกพาง่าย แต่ข้อเสียมันคือ กว่าจะต่อเสร็จ ครับเดี๋ยวไปลองกันครับ วันนี้ก็จะลองพวกไมโครด้วยแล้วก็หนอนด้วยนะฮะ ไปดูกันครับผมว่าจะเป็นไง ไปครับ ข้อดีคือมันมี mark ให้นะ มันก็จะตรง ในระดับหนึ่งฮะแล้วค่อยมาแต่งอีกนิดนึงฮะมันคงไม่ตรงเป๊ะขนาดนั้นนะโดยสายตาเรานะ นี่ก็ประกบกับรอกเบอร์ 2,000 นะครับ สายในรอกเป็น P 0.2 นะฮะ ช็อคหน้า 3 ปอนด์นะฮะ ผมลืมบอกไปนะฮะ คันตัวเนี้ยปลายเป็น tubular นะครับผม ไม่ใช่ solid นะฮะ คันค่อนข้างจะตึงในระดับหนึ่งฮะ ไม่ย้วยฮะ ไม่ย้วย มันเด้งๆฮะ ผมก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน คือ blank อ่ะเขาทำสีมาแบบเป็นด้านนะครับเป็นแบบเกล็ดๆนะ คือมันจับแล้วมันกระชับอ่ะ มันดูแบบ ไม่ลื่นแบบ เวลาเคลือบเงาเนาะ ต่างกันแบบนั้นนะฮะ ก็ไม่ทิ้งรอย นิ้วมือของเราด้วยนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ ลุยกันครับ เผื่อหามาลองกัน หามาลองไว้ก่อน ดีไม่ดียังไม่รู้นะฮะ โอเคครับผม ไป let's go.
เรืองแสง <laughs> เรืองแสงสีเขียว มาดิ แสงสี เดี๋ยวมาดิ ไป ลองกันเลย เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ไมโครบ้างหนอนบ้าง ลุ้นได้ลุ้น น้ำมันข้างนิ่งนะ
เรานะแต่ไม่โดน
โอ้ย
ตัวเฉย
หลุดว่ะ นั่นไง นั่นไง
ไม่หลุดปวดปุ๊บเลย
กดสวนเลยเหรอ มาดิ
ครับ
อุ๊ยเชี่ยเปิดแล้ว เปิดหน้าลอกอยู่
หลอกเออ
เปิดหน้าลอกอยู่แล้วแม่งกัด แล้ววัดว่าวเลยเขินเลย เขินดิ ทรงนี้เขินดิ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้หนอนบ้าง หนอนผีเสื้อ อยากลองใช่หรอ นี่ สั้นลงนะ ปลาเขี้ยวนะอย่างเงี้ยเล็มแค่เหยื่อ หางเหยื่อ
อี เอ้ยหนอนจางเอาโดนจนได้หนอนจาง
มึงจะเล็มอะไรขนาดนั้น เหยื่อฉันนะตัวหน่อยเดียว
ตัวก็ไม่เล็กนะ
ก็เล็กอยู่อ่ะ โอ้มิดคอเลยตัวนี้
คอด้วย
มิดคอนะครับตัวนี้ กินหัวจิกนะฮะ2 กรัม ได้เลย ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่ามันปลาเคี้ยวๆ มันก็ซ้ำง่ายกว่าเหยื่อจิกนะ แต่มันก็ เคี้ยวๆมันก็เล็มแต่หางดูเหยื่อผมสั้นแค่เนี้ยมันเล็มผมตั้งแต่ ผมตีลงไปเคาะปึ๊กปึ๊กมันก็เล็มเคาะเคาะไม่ก็เล็ม คือตัวนี้หิวแหละตามมาดูด
มันจิ้มดูดเล่นนะ
เหมือนกันแหละที่จังหวะเปิด
เออ
ไหลเฉยๆก็ปิดก็ไม่ทันแล้ววัดไม่ทัน
จังหวะเปิดมันใส่เลย เนี่ย
โอ้มันคงบิดคอมั้ง
เนี่ยเมื่อกี้มันดูดของเราแล้วแต่โดนข้างมันได้ไงวะ
ให้ผมได้ฉายบ้างเถอะ
เห็นเลยแล้วมันดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ใช่ เปิดกล้องอยู่ เปิดอยู่นะ อุ๊ย เอ้าหลุดเฮ้ย มัวแต่เปิดกล้องดูกล้องดูกล้องอยู่เลย เราจะได้ฉายซะหน่อย ลองเหลี่ยมนี้มั้งครับ เหลี่ยมนี้มันเหลี่ยม ที่มันชอบกัดนะ แต่ไม่รู้ตอนนี้จะมีตัวไหม ตัวก็สวยเลยถ้ามี น่าจะไม่มีนะ
ดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง
อย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง ทุบเลยนะ วัดซ้ำอีกทีนะ วิ่งมาดูดเลย ได้ลองทั้งไมโครทั้งหนอนยางเลยวันนี้ แวบโอ้โหถ้าไม่เกี่ยวท้องคงหลุดไปแล้วครับ <laughs> เกี่ยวท้องอันนี้คงหลุดไปแล้วฮะ กัดไม่อยู่นะครับ ลาก่อน ขาดเลย
ขาดเลยเหรอ
ไปแล้ว ขาดเลยเหรอวัยรุ่น เองเอางี้เลยเหรอวัยรุ่น เล่นทุกวันเลยนะ
ทุกวันทุกวัน
ครับ ดูปลารวมกันฮะ วันนี้ เล่นทั้งหัวจิกแล้วก็ไมโครนะฮะ นี่นะฮะ ได้อยู่ครับ ไซส์ใช้ได้อยู่นะ ก็ถือว่าได้ลองนะฮะคัน tict นะครับก็เป็นคัน4 ท่อนนะฮะนี่ พกพาสะดวกหน่อยฮะนี่
โอ้ยกินน้ำ
โอเคครับกลับแล้วครับผมวันนี้ก็ได้ลองได้เล่น ทั้งหัวจิกแล้วก็ไมโครนะครับผม พอได้ปลากัน ถ่ายแล้วด้วยกี่โมงแล้วเนี่ย 8:30 นนะครับไปทำงานต่อดีกว่า ก็ สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนครับ นี่นั่นนะ ที่เดินกลับพร้อมกันฮะ ได้คนละ700กว่าตัวฮะ นับทีละ100นะครับตัวละ100โอเคไปก่อนครับ